สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสัน เอส เค Show อีกแล้วนะคะ วันนี้ผึ้งมาพร้อมกับรถ Nissan Kicks e-Power นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น V นะคะ ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และสีขาวนะคะก็มีค่าสีเพิ่มเข้ามาด้วย หนึ่งหมื่น บาทนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะ เดือนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ ดาวน์เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะจะเลือกเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะสำหรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะเอา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบแปด เดือนค่ะ ก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากได้ชุดตกแต่งพิเศษนะคะ ก็สามารถโทรมาคุยนะคะ โทรมาสอบถามผึ้งได้ค่ะ
สำหรับคันนี้ก็เป็นรุ่น Kicks V นะคะ ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สีขาวก็จะมีค่าสีเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ และไม่ต้องการชุดแต่งค่ะ คันนี้ก็ติดเป็นฟิล์มกรองแสงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกฟิล์มเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ สามารถมาเลือกได้ที่โชว์รูมค่ะ คันนี้ก็เป็นล้อแม็กแบบนี้ให้เลยนะคะ เป็นลายทูโทนค่ะ มีกล้องรอบคันนะคะ ภายในภายในก็จะเป็นเบาะหนังแล้วนะคะสำหรับรุ่น V ค่ะ ติดกันสาดติดฟิล์มให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ก็ถือว่าราคาคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ด้านหลังก็เป็นไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้ให้เลยนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้จะเป็นด้านท้ายนะคะ ด้านหลังก็จะมีคำว่าคลิก แล้วก็มีตัวอักษร e-power นะคะ แบบนี้เลย คันนี้ก็สวยนะคะ เป็นรุ่นกลางค่ะ รุ่นรองท็อปนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ต้องการเน้นฟังก์ชัน ออปชันอะไรมากมายนะคะ เน้นไว้ขับใช้งานนะคะ คันนี้ก็ถือว่าราคาประหยัดมากๆเลยนะคะ และสำหรับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ ดาวน์เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนจะเลือกเป็นดอกเบี้ยพิเศษก็ได้ค่ะ มีส่วนลดของแถมให้นะคะ สามารถโทรเข้ามาคุยกับผึ้งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่สอง สามเก้าเก้าสี่ นะคะ หรือจะแอดไลน์มาปรึกษารายละเอียดรายละเอียดกันก่อนก็ได้นะคะ ผึ้งยินดีคำปรึกษาค่ะ สำหรับคลิปนี้ผึ้งขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ